งานแต่ง งานแต่งพี่น้องงานแต่ง สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้งานแต่งพี่น้องเลยเนาะ อาจจะเสียงดังแน่น้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่า อันนั้นก็ บ่ว่ากันพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละงานแต่งไปนี่เนาะ สบายดี สบายดี
เออสบายดี
เจ้าเห็นยังเนี่ยเลยนะ
เออมางานดอง
งานดอง
งานดองมาลาบซีน
อ๋อเนาะ
อาหารสภาพ
เจ้าป๊อบไปใช้นะ โอ้ย ตาย มางานดองป่านนั้นบ่ งานแต่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เราก็ได้มางานแต่งลูกหลานอะไรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้ได้เข้ามาเพื่อนี้ก็ เป็นงานแต่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเคยสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เสียงอยู่อ่ะพี่น้องเอ้ย อาจจะเสียงดังแน่น้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางบ่าวบอยก็ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอาจจะมีเสียงเพลงเสียงตู้แน่เนาะน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาถ่าย
สวัสดีสวัสดี
<laughs>
นี่คือเจ้าสาวเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่จะสาว
อ่า โอ้ นี่เด็กกำลัง มัดแขนกันเนาะ อ่าอาจจะมีเสียงเพลงแน่เด้อพี่น้องเนาะ เสียงเพลงดังแน่พี่น้องเนาะก็แต่ฮู้ว่าเสียง
เรื่องพี่น้องเลย แต่เสียงดังแน่นอนหนึ่งพี่น้องเลย นี่พี่น้อง งานแต่งพี่น้องงานแต่ง มาเอา
เคยมาแล้ว เอาแก้ว ช่วยเปิดประตูให้
งานแต่ง
เอาขอเสียงอีกแล้วขอเสียง เชียร์กันนะพี่น้องเด้อ
งานแต่งพี่น้องงานแต่ง
ครอบครัวใหม่พี่น้องเลย
โอ้ไม่แต่ยูทูบเบอร์พี่น้องเลย นี่สาวโอ้ ยูทูบเบอร์พี่น้อง สาวสมหวังพี่น้องเอ้ยสาวสมหวัง สาวสมหวังพี่น้อง สาวสมหวังพี่น้อง สาวสมหวังพี่น้องสาวสมหวัง ที่เพิ่นเคยเปิดใจมาก่อนอะไรพี่น้อง สาวสมหวังบ้าน น้องสมหวังพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเปิดใจนั่นแหละ แต่ไม่ได้มาเปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เนาะทางบ่าวบอยก็ได้มาถ่ายงานแต่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะนางสาวสมหวังพี่น้องเอ้ย นุ่งสุดขาวนะพี่น้อง น่าจะเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละสิได้เข้าเพิ่น สาวสมหวังแน่พี่น้องเลย สาวสมหวังสาวสมหวังพี่น้อง อาจจะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนน่าจะได้รู้จักเพิ่นดีพี่น้องเลยเนาะ ทาง เอฟ ซี นั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็ได้มาถ่ายได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องงานแต่งของเพิ่นพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้ ได้มีงานแต่งพี่น้อง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกคนนั่นแหละเนาะ หรือว่าจังใดพี่น้องผู้ หลายคนอยู่พี่น้องเลยเนาะ ยูทูบเบอร์ก็หลายคนอยู่พี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเลย งานแต่ง นี่พี่น้อง สาวสุหวังกับทางนั้นพี่น้อง เราก็มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งงานแต่งพี่น้องเลยเนาะ
จับพญาไฟ
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
จับพญาไฟว่างไปเอา เอา ที่ที่ที่เพิ่งเลย จับจับเข้าขวานี่
กำลังทำพิธีเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่กำลังทำพิธีอยู่พี่น้อง
เด้อสีสี มือนี่แมนมือสัน วันนี้แมนวันสอบมือประกอบวันงาม เพิ่นปลูกไม้ให้เป็นดงก็ว่ามือนี้วันนี้ เพิ่นปลูกสูงให้เป็นเหล่าก็ว่ามือนี้วันนี้เพิ่นปลูกเพิ่นบง
สาวสมหวังเพิ่นพี่น้อง
สองเครือเจ้าให้เป็นคู่ผัวเมียก็ว่ามือนี้วันนี้ ตั้งแหกแต่มื้อนี้ต่อไป ให้คือเจ้าเป็นคู่กันคือนกหัวเด้อบาดเด้อให้เป็นผัวเป็นเมียกันคือดังนกเอี้ยง ให้เที่ยงมันคือดังเสาสะเมน ให้เป็นผัวหนึ่งเมียเดียวให้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียขับผัวรับเมียนอนผัวสอนเมียจือผัวซื้อเมียขายมันยังบ่สิหายสักเทื่อให้เจ้านั้นเชื่อคำผู้เฒ่าโบราณ พรให้หลานในงานวันนี้แผนกล่าวที่ว่าพรหมั่นพรยืนพรล่ำพรรวยจัตตโลโยโนสุขขังพลังผู้เดียวมีเดียวคำพูนคำพูนเด้อบัดนี้เอาซา
สา
ได้เทียนมึงรู้วันนี้วะ
เอาปล่อยเขากันพวกเขาได้นี่ ปล่อยเขาพวกเขาได้
หาใบพูมาใส่แนว
ปั่นกันเด้อหมอสูตรเด้อ สูตรแล้วละปั่นกันเด้อ
บ่ซื้อมามาใต้ก็ได้วะ ใช่หมอชื่อนะ ใช่หมอชื่อมาใต้
นะแต่ไฟหมอสื่อสองหมอสื่อนี่ เออเออใช่มันก็ใช่แหละใช่พื้นใต้ไฟ
กาแฟอยู่ทางนั้นเด้อขอกาแฟแน่
พี่น้องเอ้ย หมอสื่อเพิ่นกำลังไต่ไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอสื่อหมอ หมอสื่อบ่แม่นหมอถอนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นกำลังไต่ไฟอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะกดหลายแน่น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์ก็หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเป็นเทียนเดียวเลย
โดย
นะเด้อวันเด้อ เออตั้งใจได้บ่เนี่ยวะ
สาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่น้องเพิ่นกำลังสูตร
สา
เพิ่นกำลังสูตร
ธุสาธุกาสาอุกาสาอุคาทั้งหลายขออัญเชิญ ขออัญเชิญเทพบุตรเทพดาเจ้าทั้งหลายสถิตอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้า กลับมาทางภูมิมาเทวดาเจ้าทั้งหลายสถิตอยู่ในวิมานเทิงเขาขาด ในอากาศโคจรก็ดีอยู่ในเฮือนซ่านไห้นาก็ดีและขออัญเชิญ ขออัญเชิญยาคาคันธาพานาคทั้งหลายสถิตอยู่ในน้ำและเทิงบกอยู่ที่หกบ่ห้าเพียงก็ดี ขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอภิบาลคุ้มครอง รักษานำมาซึ่งสัจธรรมอันดวงเลิศคือพรไส้อันประเสริฐให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาดอมผู้คาทั้งหลายในกลาบานี้แก่ข้าเทิน สาธุสัพเพกามเมจารุเถสิริสีขาลาธาเตจันทาลิเควิมาเน เทเปลาเทจาคาเมจาตลุวนะกะหะเนเกหาวาตุมหิเกเตภุมาจายันตุ เทวาสารธาลวิสเมยคาคณปนาคา เทสันตาสันติเกยมุนนิวาลวัจจนังสาธโอเม สุนันตุธรรมสาวนากโลอายัมปาทันตาธรรมสาวนากโล
กล้องมันบ่โฟกัส
อายัมภาทันตาธรรมสาวนากโลอายัมภาทันตา สาธุพุทธังอายุวัฒนังเตสีปิตังแล้ว ผู้สร้างแก้วเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันดีสี่สี่สิริภาพร ขอวอนเวทวิเศษอธิเภกะเตโสอาวหะวิวะภูมังคละสยมหามงคล ผลเป็นวันพมุตตะโศกโตกใบนี้แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว พ่อแม่จัดหน้าแจงแล้วจึงได้แต่งเป็นภาควันมีหลายอันพำพร้อมพุงคนมาดังลอม อ้อมหอมพาควันอยู่สะลอนสะลายมีทางพายผู้แค้นแวนใส่กอยปัดน้อยซอยสังวาน อาหารมีหลายหลากสับผ้าพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและวากจีบจัดแจงหีบตกแต่งเดาดามาลาหอมหงเฮาเหล่ากองแก้ว ใส่ผ้าขวัญส่วนกันมาม้วนเต้าเข้าต้มกล้วยใบสีไปด้วยดีใส่งามเยี่ยงกอน เป็นละยอดแก้วกิ่งผ้าขวัญตามพระควรควรผู้ห้ามแต่งไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาหันสมมาลุงตาเจ้าโกดจองโกดแก้วทั้งนอกทั้งขาวทุกภาษาโก เงินขาดพาหลายมูลสาปายคนท่าสาบาขอให้อยากจากสิ่งดีๆแห่งดีสำหรับพ่อแม่ ของแก่พร้อมสาบาบงหาม พากันมาย่อผ้าขวัญเมืองขัวเจ้าอยู่ลีลายลีลายพากันมาย่อผ้าขวัญเมืองป่าเจ้าอยู่ลีเลียน
เด้อเด้อ
มาช่วยชมของขวัญของแก้วขวัญจะมาห่อแล้วถ้าดอกชมพูม ฝันคือจีพันแม่นดอกคำเข้าทัดดอกเขากวางตาเกศางามต่างไหลเทียมน้องใหม่ในวันดีอิงสมศรีทั้งสองเทียมเจ้า เปรียบคือขุนแผนเท้าอินแตงขุนแฝงไม่จะมาเพื่อแพงยี่แพงถึงเขาตามตัวเท่าถึงตัวเทลคา ตามตำราค้อนไฟแต่เขา คนผู้เฒ่าเขาเรียกเอาควันว่ามาเด้อวันแพง
เออ
ควันนาแข้งให้มาอยู่แทงลีลาลีลาควันนาขาให้มาอยู่ขาลีลาลีลาย ลำตุสายใสยาคนมหาหันเฮาเห็นแต่เท้าเจ้ามาบาคาน ในวันงานส้มซื่นแห่เท้าคุณพานางกินบัวหางพุทธานาคเท้าเล็บหาก พี่หลวงบ่ละบวนปรุงแทนได้ตกแต่งจัดเจงแล้วให้เป็นคู่ลงมา
ประมาณสิบปลายนาทีนะข้อยจะเอา
ให้จะมีบุตรีให้จะมีบุตรตาสืบต่อพ่อผูกแล้วให้เป็นคู่ทั้งสองเจ้าจงมาพูนทองเป็นลูกพ่อผูกแล้วให้เป็นคู่แทนเฮือน สองบุญเรื่องลูกลาหักเบิ่งนาเทียมพันคอยจะเชยเอาควันบาคานให้ประมาเฮือน ยามเมื่อตาวันตกเจ้าอย่าได้สนอยู่ป่าแสง ยามเมื่อตาวันแสงกับปลายไม้ควันดาเจ้าให้มาเทียมนางยาซา
กูละเมื่อย
แม่เจ้าแอมสวมทาคอยหามีทั้งฝากกาสาแพร่ลายสอนเสือมีแก้วเหือปักแซวไม้แดงขวัญจอมแท่งเจ้าจงมาเทียมคู่ขวัญเจ้าอยู่ภาคฟ้าแดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้ายังอะไรอยู่น้ำสุกเก่าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ให้มาสะเกตเก่าทัดดอกบัวทองให้มาท่าน้ำมันหอมแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาทัดดอกไม้ของเกศรวย หอยบัวยาวปะส่งใส่ซองผู้หมู่บ่าวพี่น้องบันไตได้มาคอยหานางสีดาบันเหนือได้มาคอยเบื้องนาคนสาเจ้าบุญกวงสุภาย ให้เจ้ามาเสวยง่ายผ้าขวัญแต่งใหม่ ให้ได้ป้อนข่าวกับไข่เพื่อเจ้าทั้งสองตามทำนองผู้ห้านแต่งไว้ หมอบอกให้ว่ามือนี้แม่นมือดีคอยจะเสิร์ชขวัญสองสีก็มาเฮียงสอนเสือ
พ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาในงานแต่งของเพิ่นเนาะ มื้อนี้เฮาก็ มางานแต่งเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางบ่บอยกะได้ถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในงานแต่งของน้องเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ มีหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องกะยูทูบเบอร์หลายคนแต่ก็มี น้องสมบังแน่พี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาในร่วมงานเนาะเพราะว่างานแต่งเมื่อนี้ก็มีแต่ลูกมีแต่หลานอะไรพี่น้องเนาะก็หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่บอยกะ มาทางน้องชะนี่แหละพี่น้องด้านหลังครับน้องน้ำ น้องก็สิมาจบคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสนุกสนานในงานแต่งเนาะพี่น้องอาจจะเสียง ยั่วๆแน่เนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพราะว่างานแต่งมื้อนี้ก็งานแต่งของลูกของหลานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่บอยก็ได้เข้ามา เป็นแบบ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันนะเนาะงานแต่งของประเทศลาวก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายดีโดยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคนเนาะโดย